Oh my God, what is that?
ตอนนี้สงสัยข้อความบนกระดาษครับ
อืม
อืม ฉันก็สงสัยเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้
อืม
มันไม่มี
<gasps> พี่เป็นไรอ่ะเอ้ยตายแล้ว
เพอเจอร์จริงๆเลยไอเด็กนี่ ทำไมถึงเพอเจอร์ขนาดนี้
อะไร พักอ่ะแล้วมาพูดอย่างนี้กับหนูได้ยังไงอ่ะหนูเขินนะคนว่า ฮะบุบ้าน
เดี๋ยวพี่ว่าเราต้องแบบว่าอันดับแรกเลย <coughs> เราต้องมาสงบศึกกัน เราเป็นพี่น้องกัน
อ่า
เราต้องรัก
วันนี้เราเป็น writer พี่เราไม่ได้มาตีกัน
เออ ถูกวันนี้เราเป็น writer
นี่ไม่ใช่สนามมวย
ถูกวันนี้เราต้องเป็นพี่น้องที่รักกันเราต้องตั้งใจเขียน
สนามมวยคือ
เออนิยายเรื่องนี้ให้มันกระจ่างให้มันโด่งดังเข้าใจหรือเปล่า
เออที่พูดมาก็มีเหตุผลเข้าใจแล้วล่ะ
จับมือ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 แบบว่าขี้กับน้องเดียวก็มาเขียนนิยายกันแบบว่าชิวๆแล้วกันวันนี้ก็แบบว่าเราจะชิวกันมากเลยใช่ป่ะเธอ
ใช่ วันนี้จะไม่มีใครสมองไหลแต่จะชิลมากๆจริงๆ
ไม่มี คือตอนนี้พี่ไหลไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเดียว
ไม่มี
เพราะว่าตอนนี้คือพี่โคตรจะหมดเรี่ยวหมดแรงเลยอ่ะ
ว่ามา
พี่พี่เกลียดเสียงตัวนี้นี่ชะมัดเลยนะ
อุ๊ย <laughs> ไม่ได้รักเจ้าเลยเหรออุ้ยเขินอ่ะพี่พูดอะไรอ่ะอุ้ยตายแล้ว
โอ้ยเนาะ
พูดแรงอ่ะคนว่า
และคือแบบว่าขอบคุณตัวเน็ตจากแพ็คแพ็คเลยนะที่ประเทศจะแบบสองร้อยอ่ะ
อืม
ดีนะอะไรนี้แบบนี้อยากให้ทะเลาะกันเยอะๆเลยครับ
มาเราเราไม่ทะเลาะกันเราเป็นพี่น้องที่รักกันดีเราแบบว่าอยู่กันแบบกาสลองเอ้ยไม่ใช่แบบว่า
สอง กูจะกินแกงห้อย กูจะกินแกงห้อยปีตรงยะให้น้องกิน
ไม่เราไม่ได้อยู่กันแบบกาสลองซองปีบเราอยู่กันแบบครอบครัวบ้านทรายทอง
กา บ้านทรายทอง
เออ
ที่ฉันปองมาสู
ที่ฉันปองมาเขาอืมเออ
่ เออ อันดับแรกเราจะเลือกเป็นธีมกันก่อน
สตรีม
เออ ว่าเราจะเอาธีมอะไรดีแล้วเราค่อยไปเลือกตัวเอกกันว่า เอ้ย ตัวเอกคือใครอะไรยังไงบ้าง
น่าจะถนัด
อ่ะ เราเก่งทุก <laughs> ไซไฟเลยเหรอ
โอ๊ย
เปิดมา
ไหนสายไฟเหรอ
เปิดมาอันแรกก็ไซไฟเลยอะ
อนาคินข้าคือพ่อของเจ้าไม่จริงเออ
ตามหาตัวละครในเรื่องกันก่อนว่าใครจะไปอยู่ในเรื่องนี้กันบ้าง นะ ในตัวละคร
โอเค
ตรงนี้จะมีเป็นเวอร์เอ็นทั้งหมดอยู่ในนี้เลย รวมถึงเดลแล้วก็
เอาพระเอกก่อน
ชีด้วย ได้ครบทำไมมันขาดไปคนหนึ่งอะเรามีหกคนนี่นะ
ครบแล้วหกคน
ทำ <laughs> ไมฉันนึกว่าเรามีแค่คน
คนที่เจ็ดอยู่ไหนคนที่เจ็ดมาจากไหน
ใครคือคน
พี่แจ็คค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้
พี่แจ็คค่ะคืองี้ค่ะ
นี่ เหยื่อคนแรกของเรา
คนแรกพระเอก
ใช่ เอ้ยเขาเรียกเอาเป็นพระเอกเอาคนเขาเรียกพระเอกนะ
พระเอกคือคู่พวกเก๋าซึรุเหลา
ซึรุ เออ
อืม
อ่ะซึรุเหลา ต่อไปนางเอกปะ นางเอกคือใคร <laughs> ถูกปะไอ้บัวไอ้บัว นางเอกคือโซเนบุนะคะทุกคนเราต้องมีตัวร้ายด้วย เดี๋ยวมันไม่ครบสูตรมันต้องมีตัวร้ายทุกเรื่อง <laughs> ถูกคนแล้วด้วย
ฉันเอง ฉันเอง บทนี้ถูกใจอีทอยยิ่งนะ
เอาล่ะ เอออีช้อยถูกใจสิ่งนี้นะคะคุณนะแปะอุ๊ยตื่นเต้นเลยอะประมาณนี้
เออ มา
เรามาเริ่มบรรเลงกันดีกว่า
โอ้เราเลือกมันต้องเป็นเรื่องแนวไหนอ่ะ
แบบยุคดวงดาวอย่างงี้ปะ
เออใช่ไหมพวกยุคอาณาจักรดวงดาวที่มีการรบตุ้มตามตุ้มตาม
เออ ยุคดวงดาว ใช่ที่แบบว่าแบบมีคนอยู่นอกอวกาศมีหลากหลายดาวนู่นนี่นั่นมีหุ่นยนต์อะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อ อ๋อ
เออ
ตรงเหมือนอ่านมาเยอะ
แน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะ
<laughs>
นี่เธอกำลังคุยกับใครอยู่คะ
ว่าแล้วเชียว
คุณกำลังคุยกับใครอยู่ฉันบอกเลยว่าฉันเนี่ยอ่านมาทุกแนวเลยอะฉัน
ฉันว่าแล้วเชียว
ฉันแก่กว่าแก
บอกเลยตรงนี้อ่านนิยายจีนมาแน่ใช้คำว่ายุคดวงดาวด้วย
เพราะฉัน น้อง น้องฟังพี่นะ ว่าพี่เนี่ยเกิดมาก่อนน้อง พี่ก้าวเท้าเข้าสู่โลกเนี้ยก่อนน้องมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นพี่ก็ค่อนข้างที่จะมีความรู้กว้างขวางในเรื่องนี้สำหรับยุคดวงดาว
เชี่ยวชาญ
ในยุคแห่งดวงดาวอันแสนรุ่งโรจน์มีอาณาเขตดาวเคราะห์หมายเลขเอ่อแบบว่าหมายเลข เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง และดาวเคราะห์น้ำเป็นปฏิปักษ์กันมาอย่างช้านาน เพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ทั้งสองดวงดาวจึงตัดสินใจจัดงานแต่งงานทางการเมืองขึ้น เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองดวงดาว ท่านแม่เหตุใดข้าจึงต้องแต่งงานกับบุรุษจากดาวเคราะห์น้ำนั่นด้วย เด็กสาวผมยาวสลวยมีสีหน้าไม่ยินยอม เธอรู้สึกว่าทำไมดาวเคราะห์ที่แสนเจริญอย่างดาว เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง ของเขาจึงต้องลดตัวไปเชื่อมสัมพันธ์ทางการเมืองบ้าบออะไรนั่นนั่นเป็นเรื่องที่ทางผู้มีอำนาจกำหนดมา เจ้าไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจหรอกนะโซนาโกะ แต่ท่านแม่ไม่มีแต่ นี่เป็นเรื่องที่เบื้องบนเขาตัดสินใจกันมาแล้ว ลูกต้องช่วยดาวของเรา ท่านแม่กล่าวอย่างเหลือทน ดวงหน้าของเธอจดจ้องไปยังลูกสาวเพียงคนเดียวของตระกูลอย่างรู้สึกลำบากใจ ลึกๆแล้วเธอก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องแต่งงานนี้ แต่เธอว่าความบาดหมางระหว่างดวงดาวนั้นไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ที่คนเพียงไม่กี่คนจะรับมือได้ สุดท้ายเธอจึงต้องจำใจปล่อยลูกสาวสุดที่รักของเธอไปจริงๆ ท่านแอชิราขอรับเรแอชิเรียขอรับ ได้เวลาแล้วครับพ่อบ้านชราค่อมศีรษะเอ่ยกล่าวอย่างสุภาพ แม่ต้องไปแล้ว หวังว่าเธอจะเป็นเด็กดีนะโซนาโกะ เมื่อพูดจบ เธอก็หันหลังเดินจากไปด้วยท่วงท่าแสนสง่างาม ในขณะเดียวกัน ในระหว่างที่โซนาโกะกำลังสับสน เธอก็ไม่รู้เลยว่ามีใครบางคนแอบฟังบทสนทนานั้นด้วยความเจ็บแค้น เดบิดากำหมัดแน่น กัดฟันด้วยท่าทางไม่พอใจ ทั้งที่ฉันแอบชอบท่านมาตลอดแท้ๆ แต่ท่านกลับจะทิ้งข้าไปเพื่อแต่งงาน คอยดูเถอะข้าจะทำลายงานแต่งจอปลอมนี้ให้ดู เดบิล่ากำมือแน่น สายตาจดจ้องไปยังบานประตูห้องของคนที่ตนหมายตาเอาไว้มาตลอด ตัดภาพไปณดวงดาวแห่งน้ำซูรุโอะถอนหายใจด้วยความเหนื่อยหน่ายกับการรอคอยกับการมาเยือนของคู่หมั้นสาวที่เขาไม่เคยพบหน้า ทั้งพึมพำกับตัวเองว่าโซนาโกะเธอจะเป็นคนแบบไหนกันนะ และในที่สุดเธอก็มาเยือนในงานแต่งงานระหว่างสองดาว <laughs> ตัดภาพเร็วมาก เออ งานแต่งงานสองดวงดาวถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการ ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเพื่อชื่นชมงานแต่งงานระหว่างผู้มีอิทธิพลจากสองดวงดาว คุณแม่คะ ลูกยังไม่เคยพบหน้าเขามาก่อนเลย เขาเป็นคนแบบไหนล่ะคะคุณแม่ซูนาโกะเอ่ยถามแอชิเรียด้วยท่าทางลำบากใจ รอบกายเต็มไปด้วยสาวใช้ที่กำลังจัดแจงเสื้อผ้าหน้าผมสำหรับงานแต่งงานในวันนี้ เธอสวมชุดแต่งงานสีขาวยาว แปดสิบแปด เมตร ประดับด้วยลูกไม้หรูหราและอัญมณี ในตาสวยติดแพรขนตายาว สิบ เซนติเมตร เสริมสร้างความอ่อนหวานและยิ่งใหญ่ตามแฟชั่นของโลกดวงดาว เขาหล่อมากเลยลูกรัก แม่รับรองว่าลูกจะต้องมีความสุขอย่างแน่นอน แอชีเรียกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เธอใช้มือลูบศีรษะลูกสาวสุดที่รักอย่างเบามือ ท่านแอชีเรียครับ ตอนนี้งานแต่งงานพร้อมแล้วครับ งั้นเหรอ โซนาโกะ เราไปกันเถอะลูก แอชีเรียจับจูงโซนาโกะให้เดินตามไปยังโถงจัดงานแต่งงานอย่างเชื่องช้า วันนี้ลูกสาวฉันสวยที่สุดในงาน ใช้เวลาอยู่ครู่หนึ่ง ทั้งคู่ก็เดินมาถึงลานพิธีแต่งงาน เบื้องหน้ามีร่างของชายหนุ่มรูปร่างหนา สูงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร เขาติดแพรขนตาที่ยาวไม่แพ้กับโซนาโกะเลย นั่นน่ะเหรอซูรุโอะ นี่นี่มันเกิดอะไรขึ้น ตั้งแต่ที่ได้เห็นหน้าเธอ หัวใจของซูรุโอะก็เต้นตึกตักไม่หยุด ใบหน้าของเขาร้อนเผาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หรือหรือว่า องค์ชายผู้ยิ่งใหญ่สูงสง่าจะตกหลุมรักสาวกลิ่นคาวปลาหมึกผู้นี้เสียแล้ว แต่ไม่ทันที่จะได้ชมความงามของเธออย่างเต็มตา ดาบ lightsaber เล่มหนึ่งก็พุ่งตรงเข้าไปยังเจ้าสาวของเขา เขาที่มีสายตาเฉียบคมและประสาทสัมผัสเป็นเลิศเห็นเข้า จึงดึงตัวเธอเข้ามาให้หลบการโจมตีอันป่าเถื่อนนั้นได้ทัน แม้ว่าโซนาโกะจะปลอดภัย แต่ว่าองค์ชายก็บาดเจ็บเล็กน้อยจากเหตุการณ์ครั้งนี้เช่นกัน ขนตาของเธอเทงเข้าที่อกเขา เธอตกใจลนลาน แต่เมื่อหันไปเห็นต้นเหตุของปัญหาก็ตกใจเสียยิ่งกว่า ทำไมกันเดบิด้า หญิงสาวผู้ชั่วร้ายไม่เคยเอ่ยเออชั่วร้าย เอ่ยไม่เอ่ยวาจาตอบโต้ใดทำเพียงยืนมองชายผู้นั้นด้วยสายตาเคียดแค้นก่อนจะตวาดลั่น ถ้าดิฉันไม่ได้ ก็อย่าหวังว่าใครจะได้เธอไปโซนาโกะ นั่นหมายความว่าอย่างไงกันเดบิล่าหญิงสาวมองไปยัง mage คนสนิทด้วยสายตาที่ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าคนที่ดีกับเธอขนาดนี้จะกลายมาเป็นคนร้ายในงานแต่งงานที่แสนสำคัญได้ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอไม่เคยดูอะไรเลยสินะคะ โซนาโกะเดบิล่าในตาคอหน่วยไปด้วยหยาดน้ำใสเธอเม้มปากด้วยความเจ็บใจที่ทำไมคนที่เธอแอบรักมาตลอด สองร้อยสี่สิบเก้า ล้านปีถึงต้องกลายเป็นเจ้าสาวของคนอื่นแถมยังมองข้ามผ่านความรู้สึกของฉันที่มีให้เขามาตลอดอีกด้วย ที่จริงแล้วฉันน่ะ ฉันน่ะ ชอบเธอ มาตลอดยังไงล่ะเธอเองก็จริง ที่จริงก็ไม่ได้อยากแต่งงานไม่ใช่หรือไงอ่ะ อ๋อใช่สินะไอ้หมอนั่นมันหล่อมันรวยใช่ไหมแถมยังสูงกว่าฉันตั้งหลายเซนเธอถึงได้ปันใจไปหามัน ซูเดโอะที่เห็นเหตุการณ์อยู่ตัดสินใจเดินขึ้นมาข้างหน้าปกป้องรักแรกของเขาเอาไว้ อย่าอยู่ห่างจากฉันละโซนาโกะ เขากล่าวพลางหยิบดาบศักดิ์สิทธิ์ lightsaber ออกมาตั้งรับการโจมตีของสาวใช้ผู้นั้นและแล้วการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นและดำเนินไปถึงสามวันสามคืนจนโซนาโกะหลับไปสองตื่นก็ยังเห็นว่าพวกเขายังตีกันไม่จบอีกแล้ว ทว่าเมื่อพวกเขาหันกลับไปยังจุดที่โซนาโกะอยู่ แต่ทว่าจู่ๆเธอกลับหายตัวไปเสียอย่างนั้นมีใครบางคนมาลักพาตัวเธอไปหัวหักมุมมากดูเรื่องดำเนินเร็วสะบัด <laughs> เสียใจด้วยนะเธอคนนี้จะไม่ได้เป็นเจ้าสาวของใครทั้งนั้นแหละเสียงแสนชั่วร้ายดังออกมาจากยานรบหมายเลขห้าห้าห้าพอมองขึ้นไปซูโดโอะและเดบิด้าก็ได้พบกับมาอายขุนพลแห่งกองทัพดวงดาวเบต้าเขาโอบเอวซูนาโกะไว้พลางหัวเราะฮือฮ่าก่อนจะพาตัวเธอจากไป เพียงในชั่วพริบตาโซนาโกะก็ถูกพาตัวไปยังยานรบขนาดใหญ่เธอไม่รู้เลยว่าใครกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้บัญชาการที่กำลังหันหลังให้เธออยู่ นายท่านขอรับข้าได้พาคนที่ท่านหมายตาเอาไว้มาให้แล้วขอรับมาอายคุกเข่าลงข้างหนึ่งสายตาเหลือบมองไปยังโซนาโกะก่อนจะค่อมหัวให้เล็กน้อย ทำดีมากมาอายเจ้าไปได้แล้วเสียงนุ่มหลังเก้าอี้บัญชาการตัวใหญ่เอ่ยออกมามาอายถอนตัวออกไปช้าๆจนทั้งห้องบัญชาการนี้เหลือคนอยู่เพียงแค่สองคน โซนาโกะ เก้าอี้ตัวใหญ่ค่อยๆหันกลับมาช้าๆสายตาของโซนาโกะสบเข้ากับท่านผู้บัญชาการเบต้าเอมิลก่อนที่เธอจะยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยนและเป็นรอยยิ้มแบบที่มีเพียงคนตรงหน้าเท่านั้นที่จะได้เห็นมัน แบบนี้เราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วสินะคะ ท่านผู้บัญชาการเบต้าเอมิล ผุดลุกขึ้นจากเก้าอี้และพุ่งตัวไปคุกเข่าต่อหน้าเด็กสาวที่เขาหมายปองมาอย่างเนิ่นนานเขาเอื้อมมืออันสั่นเทาจับมือเด็กตรงหน้าเอาไว้ แต่งงานกันนะโซนาโกะ โซนาโกะเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะผุดรอยยิ้มจางอ่อนโยนมอบกลับไปและพยักหน้าให้ ค่ะฉันรอคุณมาตลอดเลยดีใจที่จากนี้เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปแล้วนะคะ ดีใจที่แผนของพวกเราไปได้ด้วยดีโซนาโกะกล่าว <laughs> โลกนี้ไม่มีทางพรากพวกเราจากกันได้หรอกและแล้วโซนาโกะและเบต้าเอมิลก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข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 แต่ทว่าในขณะนั้นเองแบบ
เขาว่า
มันนึงไม่ได้คู่นี้มันต้องมีนี้ ในอีกด้านหนึ่ง ภายในงานแต่งงานเต็มไปด้วยความว้าวุ่น เจ้าสาวถูกใครบางคนชิงตัวไป ซูริโอะนั่งพิงเก้าอี้ด้วยท่าทางหมดอาลัยตายอยาก เขากระพือขนตาเขาขึ้นลงถี่ๆเพื่อไล่หยดน้ำลายที่กำลังไหลออกจากมุมปาก โซนาโกะจากไปแล้ว รักแรกของฉันจากไปแล้ว และในขณะนั้นเอง เขาที่คิดว่าทุกอย่างมันกำลังจะจบลง ข้างกายกลับปรากฏร่างสูงของใครคนหนึ่ง เมื่อเงยหน้าจึงพบเข้ากับมาอาย ไง นายกลับมาอีกทำไม เอาโซนาโกะไปไว้ที่ไหน ซูริโอะผุดลุกขึ้นและกระชากคออีกฝ่ายไว้แน่น เขาเขย่งเท้าจนขาสั่น ในตาเต็มไปด้วยความโกรธแค้น <laughs> อยากรู้งั้นเหรอ มาอายเอื้อมมือรั้งเอวบางของซูนาโอะเอาไว้อะ ซูนาโอะสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะช้อนตามองคนตรงหน้า ไปกับฉันนะซูนาโอะ มาอายกระพริบแผ่วเบา เอ้ยกระซิบแผ่วเบาที่ข้างใบหู ก่อนจะดึงอีกฝ่ายเข้ามาหมายจะโอบกอด แต่ทว่าในจังหวะที่ศีรษะของซูนาโอะถูกดึงเข้ามานั่นเอง ขนตาแผ่ยาว ยี่สิบเซนติเมตรของเขา ก็ทิ่มเข้าไปที่บ่าของมาอายจนเลือดไหลนองเป็นทางยาว แต่ทว่ามันยังไม่จบ เพราะว่าถัดไปอีกด้านหนึ่งนั่นเอง เดบิด้าที่สูญเสียทุกอย่างไปนั้นกำลังนั่งก้มหน้าร้องไห้ฟูมฟายอย่างสะอึกสะอื้น เอาแต่พร่ำเพ้อถึงโซนาโกะตลอดเวลา ทำไม ทำไม ในขณะที่เธอกำลังร่ำร้องโวยวายนั่นเอง ก็ได้มีเงาดำพาดทับร่างเล็กจิ๋วของเดบิล่า <laughs> น่าเห็นใจจริงเชียวเจ้าลูกหมาน้อย แอชีเรียเดินเข้ามาพร้อมส้นสูงแปดนิ้ว เธอก็มองเด็กสาวสภาพมอมแมมเหมือนหมาแถวดงขโมดแล้วก็นึกเห็นใจ ฮ่า เธอถอนหายใจเบาๆ แล้วก็มองเด็กสาวด้วยสายตาเวทนา ความจริงแล้วก็เศร้าใจไม่ต่างกัน เพียงแต่ในฐานะราชินีแห่งดวงดาว เธอจึงต้องทำเป็นเข้มแข็ง ท้ายที่สุดก็เลือกที่จะตัดสินใจเอ่ยบอกถ้อยคำกล่าวแสนอ่อนโยนหนึ่งประโยคแก่เดบิล่า สมน้ำหน้าไอเด็กโง่เขาไม่รักและยังจะไปตามตื้ออีกไอเซเบอร์และแล้วทั้งคู่ก็จิกเปียและตีกัน จนจบบริบูรณ์ จบแล้วค่ะทุกคน
น่าเกลียดจริงๆ
ช่วงเวลาฝันหวาน Baby ความรักที่ผ่านมาแค่ความฝันที่มี